ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ผมเอง ลืม คลิปนี้ผมก็จะมาทำเกี่ยวกับเกม ที่มีชื่อว่า Cook Burger ผมก็จะมาทำอาหาร เพราะว่าผมเกษียณมาทำอาหารที่ อร่อยที่สุด ตอนนี้ออเดอร์ก็ประมาณเกือบ 20 รายการ ออเดอร์แรกเดี๋ยวผมจะเอามาเป็น ชีสเบอร์เกอร์แล้วกัน โอ้เนื้อมันไหม้แล้วเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย พร้อมเสิร์ฟครับ $6ขอบคุณมาก เอาออเดอร์ต่อไป ก็เฟรนช์ฟราย โอเค นี่ไงคุณผู้หญิง จานนี้ผมเสิร์ฟด้วยใจเพราะว่าผมใส่มะเร็งลงไป ก็คลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ถ้าใคร อยากดูช่องของผมต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม